วัตถุประสงค์โครงการนี้ก็คือเพื่อให้ ตามชื่อโครงการเลยครับเพื่อจะฟื้นฟู นิเวศของ ป่าครอบครัวแล้วก็นิเวศป่าพื้นที่ป่าในจังหวัดหนองบัวลำภูเพราะว่าอย่าง จะทำให้พี่น้องเนี่ยได้ เห็นทรัพยากรประโยชน์ของทรัพยากรของของอาหารในพื้นที่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหนองบัวลำภูก็เป็นพื้นที่ที่ทำไร่อ้อยทำเกษตรเชิงเดี่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนั่นทำให้เป็นการส่งผลเรื่องสภาพภูมิอากาศด้วยงั้นโครงการนี้เราก็เลยอยากจะทั้งฟื้นฟูป่าด้วยแล้วก็ฟื้นฟูทั้งระบบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ผมนี่เพาะเพาะเห็ดนางรมครับบาดนี้ผมก็เฮ็ดไปใต้ต้นไม้ครับฟาร์มแล้วมันก็ร่มรื่นมันก็ออกดีครับ นี่แหละรายได้ของผมไปปลูกไปน้ำต้นมาไปทำลายเห็ดฟาร์มเห็ดผมปลูกเห็ด หลายชนิดเช่นเห็ดนางรมนางฟ้าขอนขาว หูหนูเห็ดหอม เห็ดยานางิผมปลูกไปไปทุกอย่างเห็ดญี่ปุ่นก็ปลูก ผมก็ปลูกบางคนก็มาเบิ่งผมก็สอนคนอีก ถ่ายทอดไป แต่เม็ดผมฟังวิทยุน่ะเฮ็ดเอาขี้ควายขี้หยังมาเฮ็ดเสื้อเฮ็ดหยังผมเฮ็ดทดลองจนได้ผล
มาเห็นเขาเจ้าถางป่าถิ่ม ดุดป่าถิ่มโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายอีหลี ก็เลยความคิดว่าโอ้ยหน่วยงานใดสิมาเข้าช่วยเหลือในจุดนี้ ช่วยเหลือคือลดภาวะตรงนี้ลงให้ไทบ้านหันมาหาธรรมชาติให้ป่านั่นมันมีขึ้นมา อย่างขี้ไร่คนละหนึ่งไร่แหน่ หรือคนละหนึ่งงานคันที่น้อยแม่นบ่งานหนึ่งก็ได้บ่น้อยนี่สมมุติงานนี่ป่าไม้นี่ ก็ได้บ่น้อย แม่นบ่ล่ะก็เลยก็เลยมีแชมป์กับหัวหน้าเดี่ยวนี่มาก็เลยดีใจดีใจฟ้าวเข้าร่วมโครงการหยังติมีผู้มากระตุ้นในจุดนี้เพราะว่าเรานี่บ่สามารถสิไปอ่า บ่สามารถสิไปเฮ็ดด้วยตัวเองได้แม่นบ่ เพราะเราว่าปากบ่ไกลไอบ่ดัง เพราะเราก็แค่เราแม่นบ่ คือว่าสิได้ประโยชน์ แม่นบ่หลายได้น้อยก็ยังดีกว่าบ่ได้หั้นนะ ก็ยังดีกว่าบ่มีผู้สิมามองเห็นในจุดนี้เลย แม่นได้คนละต้น สิบคนก็ได้สิบต้นแล้วแม่นบ่ มันสิมีใจรักไปเรื่อยๆ พอปลูกปั๊บเริ่มรักเดะคน พอได้ต้นไม้ต้นหนึ่งปั๊บเริ่มรักแล้ว เริ่มมีใจมาแล้ว ถ้าสมมุติเขาเจ้ามีใจมาปุ๊บ นี่ล่ะคือมันสิเป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มมีป่าทันทีค่ะ
เอาพืชเศรษฐกิจนะครับ มาปลูกนะครับ เพื่อเพิ่มความเพิ่มความเป็นสีเขียวแล้วก็ สิ่งแวดล้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ เศรษฐกิจที่เราจะต้องเป็นไม้ผลไม้เศรษฐกิจต่างๆเอาไว้ใช้ แล้วก็มันก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ อย่างที่ ที่เขาคุยกันบอกกันนะครับ ในเรื่องของป่าไม้นะครับ ปัจจุบันนี้มันเริ่มที่จะ หดหายไปนะครับ ป่าถูกทำลาย เมื่อป่าถูกทำลายแล้วสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันก็ถูกทำลายไปด้วย นะครับ ปัญหาต่างๆก็ตามมา น้ำท่วม น้ำแล้งนะครับต่างๆนะครับ ก็จะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่เห็นพี่น้องนะครับ ได้ร่วมกันในการ ปลูกป่าตามหัวไร่ปลายนานะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่เรามี หัวไร่ปลายนาอยู่ที่ว่างเปล่า แล้วก็ปลูกป่าสร้างความเป็นสีเขียวให้กับโลกนะครับ ให้กับชุมชน แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นอาหารให้กับของเราด้วยนะครับ
ช่วงที่ทำมาเนี่ยเราเราเห็นอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือกระบวนการการตื่นตัวของพี่น้องเกษตรกร ตื่นตัวในที่นี้หมายถึงว่าตื่นตัวที่อยากจะปลูกต้นไม้ ตื่นตัวที่เห็นว่าตัวเองเนี่ย ทรัพยากรของบ้านตัวเองนะเริ่มหายไป พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเริ่ม หันมาเก็บเมล็ดพันธุ์ สนใจ สนใจกับป่าครอบครัวของตัวเองมากขึ้น สังเกตได้ถ้าเราจะเห็นกันชัดๆก็คือว่ามีการเอาต้นไม้ไปลงไปปลูกเห็นช่วงฝนช่วงอะไรมาอย่างเงี้ยก็จะมีการ ปลูกต้นไม้ลงต้นไม้ในพื้นที่ของตัวเอง เห็นสิ่งที่ตัวเองขาดไปแล้วก็เห็นโอกาสเห็นโอกาสที่ตัวเองอยากจะพัฒนาและไปต่อ ครับ
ป่านี่เราสามารถปลูกเห็ดปลูกหยังจั่งซี้ก็ได้แม่นบ่ล่ะ มันสิได้ประโยชน์อยู่ในป่านั่น แม้แต่อาหารการกินแล้วก็ยารักษาโรคมันก็สิอยู่ในหั้น สร้างรายได้อีกพร้อมต้นไม้ต้นหนึ่งบ่ราคาบ่แม่นน้อยน้อย เป็นเงินก็ได้ เป็นอาหารก็ได้ เป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ ได้ทุกอย่าง
ต้นหยังก็ปลูกไว้โลดครับ มีประโยชน์เบิดชั่วลูกชั่วหลานเราจะสิไปว่า แต่ปลูกไปแล้วบ่ได้ใช้คือผมปลูกกกสักจั่งซี้ ว่าปลูกสิไปใช้สิไปคอยใช้อิหยังครับ ปลูกใส่แผ่นดินเราโลดครับ งามแล้วก็สดชื่นลูกหลานเราสิได้เบิ่งต่อไป